สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในจำนวนจริงนะครับ วันนี้เปิดมาหน้า 113 113 นะครับ 113 คือเรื่องอะไรพี่แบ๊กคือเรื่องรากที่ 3 หรือกรณที่3นะครับ กรณที่ 3 นะครับ เอามาทบทวนอย่างนี้ก่อน1กำลัง3คือ1คูณ1คูณ1ได้1นะครับ เพราะนั้นกรณที่3ของ1ก็คืออะไร3ตัวคูณกันได้1ก็ตอบ1 2กำลัง3ได้8เพราะนั้นกรณที่3ของ8ก็คืออะไร3ตัวคูณกันได้8ก็คือ2โอเคไหมครับ เพราะนั้นกำลัง3กับกรณที่3เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากลับไปกลับมากันอยู่ นะครับกรณที่3ก็คือดู3ตัวดูว่ามีอะไร3ตัวคูณกันได้สิ่งนั้นนะครับนี่คือหน้าที่113นะครับจดเลยมันไม่มีอะไรเลยครับหน้านี้ นะครับ นี่ลูกก็จดไล่ไปเลยฮะ นะส่วนตัวเลขเนี่ยมันเรียงกันเลยนะ4 5 6 7 8 9 10นะครับลูกไปเขียนเองเลยแล้วกัน นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เนี่ยมันไล่เลย4 5 6 7 เพราะนั้นเลขพวกนี้ลูกต้องจำหน่อยนะเพราะว่าอย่าง64เนี่ยมันมาจาก4คูณกัน3ตัวใช่ไหม ก็แปลว่า64มันเป็นพวกกรณที่3ไงพวกนี้ต้องจำนะครับ นี่คือหน้า113นะ ต่อไปครับดูหน้า114นะครับ114จงหาค่าต่อไปนี้ครับ เหมือนเดิมครับหากลที่3ก็ต้องแยก3ชิ้น กลที่3ของ8มาจาก2 2 2คูณกัน3ชิ้นเพราะนั้นตอบ2กลที่3ของลบ8ก็คือลบ2ลบ2ลบ2 3ชิ้นได้ลบ2นะครับ โอเคไหม นะครับทีนี้ก็ไปดูโจทย์ครับ ตัวอย่างนี้คืออะไรพี่แป๊ก ตัวนี้คือกลที่3ของ5กลที่3ของลบ125กลที่3ของ125กลที่3ของ729มีเลขอะไรบ้างก็ต้องไปเปิดดูหน้าที่แล้วครับ กลที่3ของ125คือ5กลที่3ของลบ125คือลบ5กลที่3 729คือ9ตรงนี้ลบชนลบเป็นบวกนะครับ5บวก5ลบ9เหลือ1อันนี้ก็เหมือนกันครับ กลที่3ของลบ 1,000 ก็มาจาก10คูณ10คูณ10ได้ลบ10 0.1 คูณกัน3ครั้งได้ 0.1 นะครับส่วนตัวนี้มาจาก 0.4 นี่ตัวนี้ครับ มาจาก 0.4 คูณกัน3ชิ้นลบ 0.4 คูณกัน3ชิ้น นี่ เพราะฉะนั้นใครที่จะหากลที่3เก่งก็ต้องยกกำลัง3เก่งๆนะครับ นะครับถอดกลที่3ก็ได้ชิ้นเดียวนะครับตรงนี้ลบคูณลบเป็นบวกนะระวัง ตอบลบ 9.5 นะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนก็ ถอดบนถอดล่างครับ กลที่3ของ8ได้2นะครับกลที่3ของ3 4 3ได้7นะครับถ้ามีลบอยู่ข้างในให้เอาไว้กับตัวบนนะครับ กลที่3ของลบ1คือลบ1กลที่3ของ27คือ3นะครับเสร็จแล้วก็ใช้วิธีคูณไขว้แบบเด็กประถมอ่ะ3คูณ2ได้6 7ลบ1 7คูณลบ1ได้ลบ7 6ลบ7ติดลบ1ส่วน21นะครับ ตัวอย่างที่เอาคือตัวอย่าง11ซะแล้ว นะครับถ้าเป็นเลขยกกำลังเนี่ย ให้เอามาหารกลนได้เลยนะครับแต่8ไม่เกี่ยวนะ8ไม่เกี่ยว8นี้ต้องถอดแบบปกตินะครับมาจาก2คูณ2คูณ2ถอดกลที่3ก็ได้2นะครับแต่ถ้าเป็นเลขยกกำลังเนี่ยให้เอามาหารกลนเลยเช่น x กำลัง3ถอดกลที่3ก็3หาร3 y กำลัง12ถอดกลที่3ก็12หาร3แล้วก็คิดเลขออกมาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขยกกำลังเนี่ยมันจะไม่เกี่ยว นะครับเลขยกกำลังมันจะไม่เกี่ยว ก็คือ นะครับให้หารกลนเลยลบ64มาจากลบ4 15หาร3ได้5 33หาร3ได้11ไอ้นี้ตัวเลขอย่างเดียวถ้าตัวเลขอย่างเดียวต้องดูเป็น3ชิ้นนะครับนี่ต้องดูเป็น3ชิ้นนะตัวนี้มาจาก6คูณ6คูณ6คนที่3ก็คือได้6นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขยกกำลังก็ต้องหารได้เลยนะครับ6หาร3ได้2ลบ6หาร3ได้ลบ2แบบเนี้ย นะครับตัวนี้มาจากลบ 0.2 คูณกัน3ครั้ง นี่คูณลบ 0.2 คูณลบ 0.2 นะครับ โอเคนะครับนี่คือหน้า114นะอันนี้ก็มาจาก5คูณ5คูณ5มาจาก8คูณ8คูณ8นะครับ โอเคต่อไปครับดูหน้า115หน้า115ตรงนี้ผ่านนะครับจดไม่ทันพอดไว้นะ หน้า115โจทย์ว่าอย่างไรครับ โจทย์ให้เราแต่งกลที่3ให้เล็กลงครับ คนจะแต่งกลที่3ได้ให้เล็กลงได้เนี่ยจะต้องจำได้ว่าเลขอะไรถอดได้นะครับเลขอะไรถอดกลที่3ได้ นะครับซึ่งเลขที่ถอดกลที่3ได้ก็มาจากเลขที่ยกกำลังอะไร ยกกำลัง3นะครับมาจากเลขยกกำลัง3นะครับตรงนี้ลูกต้องจำได้เลยว่า8มาจาก2กำลัง3เนี่ยจำเลขพวกนี้ได้นะครับแล้วเวลาแต่งก็แต่งให้มันสอดคล้องกับพวกนี้ นะครับ มาดูเช่น500เนี่ยถ้าใครใช้5คูณ100จะถอดกลที่3ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะ100มันถอดกลที่3ไม่ได้ต้องใช้125ครับ125คูณ4ได้500เหมือนกัน แต่125นี่ถอดกลที่3ได้นี่ไง เพราะฉะนั้นกลที่3ต้องใช้เลขที่เกี่ยวกับกำลังอะไรกำลัง3เพราะฉะนั้น1ถึง9กำลัง3เนี่ยลูกต้องไปเขียนให้แม่นเลย 1ถึง9กำลัง3เนี่ยต้องแม่นไอ้ทุกดิต1ถึง10เลยครับถึง9ยังไม่พอ7กำลัง3ได้3 4 3นี่ได้512 10กำลัง3ได้1,000 11กำลัง3ได้1331เอาแถมให้ตัวหนึ่ง นะครับ โอเคไหมเพราะนั้นถ้าถอดกลที่3ต้อง มองเลขในกลุ่มกำลัง3อย่างเงี้ยครับ8คูณ4อย่างเงี้ย16เนี่ย32มันมีได้หลายสูตรคูณได้หลายแบบเนี่ย16คูณ2ก็ได้แต่16มันถอดกลที่3ไม่ได้ เพราะ16มันอยู่ในไม่ได้อยู่ในรูปแบบของกลของกำลัง3นึกออกใช่ไหม ตรงนี้8ถอดกลที่3มาเป็น2 2เจอ2เป็น4นี่125ถอดกลที่3เป็น5 27ก็ถอดได้ ถอดกลที่3ออกมาก็เหลือ3แบบนี้ นะครับ พอข้างในมันเหมือนกันแล้วนะครับลูกก็บวกลบแต่ข้างนอก ก็เอา5บวก4ลบ3ได้เลย5บวก4ลบ3ได้เลย นะครับอย่างนี้ก็อ่านว่า6กลนที่3ของ4 6กลนที่3ของ4นะครับ โอเคไหม นะครับ โอเคนะข้อด้านล่างครับก็ทำนองเดียวกันครับข้อด้านล่างก็คือลูกก็ต้องเขียนให้ทุกอย่างอยู่ในกลุ่มของกำลังอะไร กำลัง3ให้ได้เพราะกำลัง3จะถอดกลที่3ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอเคนะครับตรงนี้จดไปเลยแล้วกันเนาะ นี่125ถอดได้27ลบ27ถอดได้เป็นลบ3นะระวังนะตัวเนี้ยถอดมาเป็นลบ3แต่ลบ3ไปคูณลบ2ไงลบลบเป็นบวก นะครับส่วนตัวนี้ถอดมาเป็นลบ4ลบ4ไปคูณบวกก็ติดลบนะครับที่เหลือก็คิดแต่เลขด้านหน้านะครับ โอเคจบคลิป39ครับผม สวัสดีครับ